หาของมา ‘ผูกมัด วัดได้ยาวเท่าไหร่เติมศูนย์ให้หนึ่งตัว
วัดเป็นนิ้วนะครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยครับ
อิงค่ะแอนดาค่ะ เมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์ค่ะหอมลี่ค่ะ ปันค่ะ ตันหยงค่ะ
วันนี้เรามีเกมมาให้เล่น มีอะไรในตัวเอามาผูกกัน ได้ยาวเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมีตลับเมตรมาวัด วัดเสร็จปุ๊บเราจะเติมศูนย์ให้อีกหนึ่งตัว คิดว่าวันนี้เราจะได้กันสักกี่นิ้ว รวมกัน 4 คน
อ่ะเดี๋ยวเราดูดีกว่า
อ้าวเราดูดีกว่า
แต่นิ้วที่เรามาวัดคือนิ้วของไททันนะ
คิดว่าวันนี้เราจะยาวได้เท่าไหร่คะ โอ้
ทรงนี้มาเรียนพิเศษเหรอ
อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะทำได้ยาวเท่าไหร่บ้าง
เอ้ย
เฮ้ย
คือรู้ใช่ปะเนี่ยว่าพวกพี่จะมาถ่ายกัน
ยาวเท่าไหร่เท่านั้นเลยโอ้โหอันนี้คือ
โอเค เราจะวัดจากปลายนี้แล้วกัน เริ่มจากนี้มาไม่ถนัด
40ก็เป็น80เป็นเท่าไหร่4 1 4ไป120 120เป็น140
รับไปเลย 1,400 บาท เริ่มฮะ
นะฮะคุยสามารถดึงออกมา
มาแล้ว
ชักจะมากเกินไปแล้วแกงนี้
เขากะมารีดไถเราเลย
ประชุมกันดีกว่า เราจะขี้โกงน้องๆด้วยวิธีอะไรดีวะ
เราก็เติมศูนย์ข้างหน้า
เขายังมีผ้าห่มต่ออาวุธยังไม่หมด
พี่เห็นน้องๆ คุยโทรศัพท์กันนี่คือโทรตามเพื่อนมาอีกหรือเปล่า
เฮ้ย ของจริง แล้วเขาเดินมา
แล้วเขาเดินมาสะบัด
เขาดึงเข็มขัดออกมาอย่างนี้เลย
อันนี้คือพอใจในผลงานยัง พอใจแล้วนะ
ด้วย
ตามเมตรที่เราตามเมตร40 80 200 360 440 560 680
จุดที่ 792
7,920 บาท อ่ะ ให้น้องๆพักไปตกใจ 1 วันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน แจกตังค์น้องๆกัน วันนี้ทำไมเราถึงให้เล่นเกมนี้
เพราะว่าวง BAMM กำลังจะปล่อยเพลงใหม่นะครับ ชื่อเพลงว่า Nowhere ไม่ ‘ผูกมัด
ไม่ชัดเจนนะครับ
งั้นเธอจะให้ฉันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนในชีวิตเธอ
ค่าโปรโมทวันนี้ 7,920 บาทนะครับผม ลองให้น้องๆฟังเป็นแบบพรีวิวก่อน
One two
งั้นเธอจะให้ฉันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนในชีวิตเธอ มีตัวตนบ้างไหมหรือเพียงแค่เหงาให้เธอ แล้วก็จบไปใจฉันอยู่ตรงนี้ อยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหน มันเจ็บเพราะไหมโอ้ที่ไม่เรียกร้องไม่ได้ ‘ผูกมัดแต่ไม่เคยชัดเจน
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับ
เพราะมากค่ะ เห็น
แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นร้องจะดีกว่า
แบบเห็นพี่มังมานานแล้วในคลิป
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่มาเล่นกับพี่เหมือนกันนะ
ขอบคุณมากครับ รับตังค์ได้เลยฮะ
รับตังค์ได้เลยครับ